อารมณ์ไหน อยู่ๆเต้ยจรินทร์พรก็โพสต์ตัดพ้อถึงเนื้อคู่แบบนี้ ไม่รู้ว่าสาวโสดที่เนื้อหอมสุดๆอย่างเต้ยจรินทร์พรอยู่ในอารมณ์ไหน หรือว่าจะเหงาอยากมองหาคนมาดูแลหัวใจให้สดชื่นสดใสอีกครั้งสักที หลังเป็นโสดมานานหรือเปล่า เพราะอยู่ๆก็หย่อนโพสต์โคเวทคำคมสุดเด็ดว่าด้วยเรื่องราวของเนื้อคู่ ระบุว่า I think a soulmate is a mate that help you find your soul ฉันคิดว่าเนื้อคู่คือคู่ครองที่ช่วยให้คุณค้นพบจิตวิญญาณของคุณ โดยเต้ยจรินทร์พรเลิกล่ากับแฟนหนุ่มคนล่าสุดอย่างอเล็กธีรเดชไปปีกว่าๆแล้ว ซึ่งปัจจุบันหนุ่มอเล็ก move on มีรักครั้งใหม่กับนางเอกสาวโบเมลดาในขณะที่เต้ยจรินทร์พรยังครองตัวเป็นโสดแต่เพื่อนซีอย่างแต้วณฐพรแอบมาว่ามีหนุ่มๆรุมจีบมากมาย แต่เต้ยยังไม่ตกลงปะแหลงใจเลือกใคร